บทที่ 6960 ด้วยการติดต่อที่มากขึ้นเรื่อยๆ เย่เฉินก็เริ่มดูหมิ่นมิตซุยโยชิทากะมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าสหายคนนี้จะมีสถานะทางสังคมที่สูง และมีภูมิหลังทางครอบครัวที่เข้มแข็ง แต่ความสามารถและวิสัยทัศน์ส่วนตัวของเขาค่อนข้างจำกัด เมื่อพิจารณาว่ามิตซุยซินเมอิเป็นเพื่อนรักของนานาโกะเย่เฉินจึงทำได้เพียงส่งพระพุทธเจ้าไปทางทิศตะวันตกได้เท่านั้น หลังจากแก้ไขปัญหาปัจจุบันของตะวันนาแล้ว เขาก็พูดกับมิตซุยโยชิทากะว่าใกล้ได้เวลาปล่อยน้องชายของคุณเข้ามาแล้ว ทันใดนั้นมิตซุยโยชิทากะก็รู้สึกสั่นๆเล็กน้อย เขากัดฟันกรอด แล้วพูดอย่างดุเดือด พูดตามตรงนะ คุณเย่ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะเห็นสีหน้าประหลาดใจของมันเมื่อเห็นฉัน เย่เฉินเสียเวลาที่นี่นานเกินไปแล้ว และไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะเสียเวลาอีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงพูดว่า ฮัตโตริ ฮันโซ และผู้กำกับการตำรวจอยู่ที่นี่เพื่อช่วยคุณสนับสนุนที่เกิดเหตุ เขาไม่ควรจะสามารถก่อปัญหาใดๆ ผมคงจะไม่เสียเวลาที่นี่อีกต่อไป มิตซุยโยชิทากะรีบถาม คุณเย่คุณจะกลับตอนนี้เหรอครับ ใช่ เย่เฉินกล่าวว่า คุณก็เคลียร์ทุกอย่างที่นี่ให้ดีก็แล้วกัน ผมไม่ต้องการให้ตำรวจญี่ปุ่นตามตูดไปถึงบ้าน ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวล มิตซุยโยชิทากะพูดอย่างเร่งรีบ ฉันจะทำทุกอย่างที่ตามมาให้ดี และจะไม่สร้างปัญหาให้กับคุณเย่ เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและหันไปมองตะวันนาและเทรเวอร์ พวกคุณทั้งสองคนหลังจากกลับไปคืนนี้ ควรพักผ่อนและผ่อนคลายแล้วเจอกันที่จีน ตอนนี้เทรเวอร์ถือว่าเย่เฉินเป็นไอดอลของเขาและพูดอย่างรวดเร็ว ขอบคุณครับ คุณเย่ ฉันหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งนะครับ ตะวันนารู้สึกหดหู่ใจมาก เธอมองไปที่เย่เฉินและถามอย่างระมัดระวัง คุณเย่ไม่ทราบว่าพอจะฝากข้อมูลติดต่อของคุณไว้ให้ฉันได้ไหม หลังจากพูดจบเธอกังวลว่าแรงจูงใจของเธอจะถูกคนอื่นตั้งคำถาม ดังนั้นเธอจึงกล่าวเสริมว่า เหตุผลหลักก็คือจากนี้ไปจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานมากมาย และฉันอาจจำเป็นต้องติดต่อคุณ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกหรือเปล่าคะ เย่เฉินพยักหน้าและถามเธอว่าคุณมีวีแชทหรือเปล่า เปล่าค่ะ ตะวันนาถาม มีอะไรอย่างอื่นได้ไหมคะ อาทิ Facebook หรือ Instagram ได้หรือเปล่า เย่เฉินกล่าวว่า คุณควรเข้าสู่ระบบ WeChat ดีกว่า ผมจะทิ้ง WeChat ID ของผมไว้กับคุณ หลังจากที่คุณดาวน์โหลดแล้ว ให้ลงทะเบียนบัญชีและเพิ่มผมเป็นเพื่อน บอกตามตรง ผมไม่คุ้นเคยกับซอฟต์แวร์อเมริกันของคุณ โอเคค่ะ ตะวันนาตอบตกลงทันที และยื่นโทรศัพท์มือถือของเธอให้เย่เฉินอย่างรวดเร็ว และพูดด้วยความเคารพ กรุณากรอกข้อมูลของคุณแล้วฉันจะบันทึกไว้ เย่เฉินกรอกหมายเลข WeChat ของเขาบนโทรศัพท์มือถือของเธอ และถามเฟยเค้กซินที่อยู่ด้านข้าง คุณเฟยออกไปด้วยกันไหมครับ ไปค่ะ เฟยเค้กซินเห็นด้วยทันที และเตรียมที่จะจากไปพร้อมกับเย่เฉิน เย่เฉินกล่าวคำอำลากับทุกคน และเมื่อเขากำลังจะจากไปมิตซุยชินเมอิเห็นว่าเขากำลังจะจากไปและไม่ได้บอกลาตัวเองเลย ในขณะที่รู้สึกหดหู่เล็กน้อย เธอก็ริเริ่มที่จะพูดว่า คุณเย่ให้ฉันพาคุณออกไปเถอะค่ะ ฉันเกรงว่าตำรวจข้างนอกจะไม่รู้จักคุณ เย่เฉินกล่าวว่า อาของคุณยังอยู่ข้างนอกอยู่นะ มิตซุยชินเมอิพูดอย่างมีความสุข ไม่เป็นไร ฉันจะพาคุณออกจากอีกด้านหนึ่ง เย่เฉินพยักหน้า ถ้าอย่างนั้นต้องขอบคุณคุณหนูมิตซุยด้วยครับ มิตซุยชินเมอิหันไปหาพ่อของเธอ และผู้บัญชาการตำรวจแล้วพูดว่า ขออนุญาตคุณวาตานาเบะด้วยนะคะ ฉันจะพาคุณเย่ออกจากอีกด้านหนึ่ง เพื่อที่ตำรวจที่อยู่ข้างนอกจะได้ไม่ลำบากใจ มันควรจะเป็นเช่นนั้น ผู้บัญชาการตำรวจไม่รู้จักตัวตนของเย่เฉิน แต่เมื่อเห็นว่ามิตซุยโยชิทากะสุภาพกับเขามาก เขาจึงไม่ถามคำถามอีกต่อไป ส่งพระพุทธเจ้าไปทางทิศตะวันตก คือเป็นคำอุปมาของการทำความดี หรือการช่วยเหลือให้ถึงที่สุด ไม่หยุดทำความดีเพียงครึ่งทาง แอดมินอาจารย์เย่แปลและเรียบเรียง บทที่ 6961 มิตซุยชินเมอิส่งเย่เฉินและเฟยเค้กซินไปที่ทางออกอื่น ผู้บัญชาการตำรวจทักทายพวกเขา แต่ตำรวจไม่ได้หยุด หรือถามคำถามใดๆดังนั้น มิตซุยชินเมอิจึงโค้งคำนับให้เย่เฉินและเฟยเค้กซิน เล็กน้อยพร้อมกล่าวอย่างสุภาพ ขอบคุณค่ะ คุณเย่และคุณเฟยซินเมอิส่งได้แค่นี้นะคะ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า คุณหนูมิตซุยเดินกลับดีๆนะครับ เมื่อกล่าวคำอำลากับมิตซุยชินเมอิแล้วเย่เฉินและเฟยเค้กซินก็ออกจากโดมด้วยกัน เย่เฉินกล่าวว่า ถ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์พิเศษ ผมก็ไม่อยากเกี่ยวข้องกับคนญี่ปุ่นเหล่านี้หรอกครับ เฟยเค้กซินยิ้มและพยักหน้าแล้วถามเขาว่า คุณเย่วางแผนจะมอบคอนเสิร์ตหลายสิบรายการของตะวันนาให้ใครบ้าง เย่เฉินกล่าวว่า ผมวางแผนที่จะให้ฉางอิงออโตโมบิลเป็นผู้สนับสนุนและดำเนินรายการโดยเฉพาะ นักร้องชื่อดังอย่างตะวันนาไม่เคยจัดคอนเสิร์ตในจีนมาก่อน ความสนใจในคอนเสิร์ตเหล่านี้จะต้องไม่เคยมีมาก่อนเช่นกัน สำหรับฉางอิงออโตโมบิลถือเป็นโอกาสในการประชาสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยม เนื่องจากมีหลายแบรนด์และมีวิธีการตลาดที่หลากหลายเพื่อให้ผู้บริโภคจดจำรายได้นั้น จะต้องทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง เฟยเค้กซินกล่าวอย่างเห็นด้วย ฉางอิงออโตโมบิลเพิ่งจัดงานแถลงข่าวเมื่อไม่นานมานี้ และกระแสตอบรับก็ดีมากอย่างไร ก็ตามงานแถลงข่าวเป็นเพียงการอุ่นเครื่องเบื้องต้นเท่านั้น และไม่มีโมเดลจริงที่จะวางจำหน่ายได้ เมื่อวอร์มอัพเสร็จหลังจากความนิยมหมดไป บางทีทุกคนอาจจะค่อยๆลืมเลือนไป หากตะวันนามีคอนเสิร์ต 50 รอบ โดยมีฉางอิงออโตโมบิลเป็นสปอนเซอร์ แต่เพียงผู้เดียวก็จะทำให้แบรนด์ติดกระแสต่อไปจนกว่าจะเปิดตัวรถรุ่นแรก เฟยเค้กซินกล่าวเสริมว่า ฉันคิดว่าตะวันนารู้สึกซาบซึ้งและชื่นชมคุณเย่มาก และในอนาคตเธอยังสามารถเป็นพรีเซนเตอร์ภาพลักษณ์ของฉางอิงออโตโมบิลได้อีกด้วย เย่เฉินกล่าวว่า ในฐานะแบรนด์ระดับชาติพรีเซนเตอร์ระดับโลกของฉางอิงออโตโมบิลควรเป็นคนจีน ผมมีผู้สมัครที่เหมาะสมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม หากเราต้องการเข้าสู่ตลาดยุโรปและอเมริกาในอนาคต เราก็ให้ตะวันนาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ สำหรับตัวแทนภาพลักษณ์ระดับโลกของฉางอิงออโตโมบิลนั้นเย่เฉินมีผู้สมัครที่ดีที่สุดอยู่แล้ว และบุคคลนั้นคือกู่ชิวอี้ เดิมทีฉางอิงออโตโมบิลถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงพ่อของเขา เย่ฉางอิง และทุกคนที่รู้จักตระกูลเย่ก็รู้ดีว่าตระกูลกู่มีความสัมพันธ์แบบพันธสัญญาสาบานกับตระกูลเย่ เนื่องจากมิตรภาพระหว่างครอบครัว จึงเหมาะสมที่ลูกสาวของตระกูลกู่จะสนับสนุนแบรนด์นี้ เฟยเค้กซินเดาว่าเย่เฉินกำลังคิดอะไรอยู่ จึงถามเขาด้วยรอยยิ้ม ผู้สมัครที่ดีที่สุดในใจของคุณเย่ควรจะเป็นกู่ชิวอี้สินะคะ ใช่ครับ เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่า ใช่เธอเอง เฟยเค้กซินกล่าวอย่างเห็นด้วย ฉันก็คิดว่าคุณกู่เหมาะสมมาก มันคงจะดียิ่งขึ้นถ้าฉางอิงออโตโมบิลสามารถเปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกที่ไม่ระบุเพศ หรือออกแนวผู้หญิงมากกว่า เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ผมอยากจะถามศาสตราจารย์เหอว่ารถคันแรกของฉางอิงออโตโมบิลเป็นรุ่นอะไรเป็นรถ SUV หรือรถเก๋ง C-Class เฟยเค้กซินกล่าวว่า แบรนด์ใหม่ส่วนใหญ่ชอบเริ่มต้นด้วย SUV แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกว่า SUV จะกรองผู้ใช้ที่เป็นผู้หญิงจำนวนมาก ดังนั้นเมื่อมองเช่นนี้ รถคันแรกของเรมี่ยังคงอยู่ในตำแหน่งที่แม่นยำมาก และอยู่ในตำแหน่งพวกรถซีดาน เป็นรถที่ไม่เน้นว่าจะเป็นหญิงหรือชายใช้ เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดี ไม่เน้นรสนิยมทางเพศที่ชัดเจน และรูปร่างก็ดูดี ในแง่ของกลุ่มอายุเหมาะสำหรับคนหนุ่มสาว ขณะเดียวกันให้พวกเขาเปิดตัวสีรถยนต์ ส่วนบุคคลเพื่อดึงดูดผู้ใช้เพศหญิงมากขึ้น ตำแหน่งเหล่านี้แม่นยำจริงๆ เนื่องจากฉางอิง ออโตโมบิลวางแผนที่จะขอให้คุณกู่เป็นพรีเซนเตอร์ดังนั้น สปอร์ตซีดานก็ควรเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเช่นกัน เย่เฉินยิ้มและพูดว่า ข้อเสนอแนะของคุณเฟยดีมาก เมื่อผมกลับไปที่จินหลิงผมคงต้องไปพบศาสตราจารย์เหอสักหน่อย และบอกความคิดของคุณให้เขาฟัง